สวัสดีครับผมครูไก่นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนท่าวอร์มอัพก่อนออกกำลังกายนะครับผม ก่อนที่เราจะไปวอร์มอัพกันนะครับผมขออธิบายก่อนว่าการวอร์มอัพมีความสำคัญมากก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนที่เราจะมาออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อของเรามันยังไม่ได้ถูกใช้งานกล้ามเนื้อของเรามันยังตึงตัวอยู่นะครับความยืดหยุ่นเนี่ยมันยังมีได้น้อยนะครับผมดังนั้นการวอร์มอัพ หรือการ อบอุ่นร่างกายก่อนที่จะไปออกกำลังกายเนี่ยซึ่งมันดีมากๆนะครับผมเพราะว่าจะช่วยให้เราออกกำลังกายได้ดีขึ้นแล้วก็มีแรงออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราหัวใจของเราพร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับผมโอเค มาวอร์มไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะใช้การวอร์มอัพเป็นจำนวนครั้งนะครับผมแต่ท่านไหนที่ไม่สะดวกแบบนี้อยากจะจับเวลาก็ได้นะโอเคมาท่าแรกนะครับผมกางแขนออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็หมุนหัวไหล่ อ่าแบบนี้เลยนะสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเสร็จแล้วหมุนกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคครับผมสำหรับท่านี้ก็จะช่วยวอร์มในส่วนของช่วงหัวไหล่เรานะครับผมก็คือจะหมุนไปด้านหน้า สิบห้าอ่าสิบห้า ครั้งแล้วก็หมุนกลับ สิบห้า ครั้งนะครับท่าที่สองก็คือการกางแขนออกมาเหมือนเดิมแล้วก็สลับแบบนี้นะครับผมเป็น scissor นะครับ อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเค อันนี้ก็จะบริหารในส่วนของหัวไหล่เหมือนกันนะครับวอร์มในส่วนหัวของหัวไหล่เนาะ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับผมท่าที่สองใช่ไหมก็จะบริหารในส่วนของหัวไหล่แล้วก็ในส่วนของหน้าอกนะครับผมก็จะทำการยืดไปด้วยแล้วก็สะบักหลังเราจะถูกบีบเข้าไปตอนเราวาดมือไปด้านหลังแบบนี้เนาะมาถึงท่าที่สามนะครับผมยกแขนขึ้นมาแบบนี้ ตรงๆนะครับแล้วดึงศอกลงมาตรงๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเค อันนี้ก็จะเป็นในตอนช่วงระหว่างเราดันขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อหัวไหล่เราก็ได้ทำงานนะครับผมเราก็ได้อบอุ่นมันแล้วก็วอร์มมันไปด้วยเนาะแล้วช่วงจังหวะที่เราดึงลงมาเนี่ยก็คือจะวอร์มในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนหลังหรือปีกเราเนาะโอเคมาถึงท่าที่สี่นะครับผมท่าที่สี่ก็คือการ บิดลำตัวนะครับผมเพราะว่าเราจะวอร์มทั้งตัวเลยดังนั้นเราจะต้องบิดลำตัวนะครับก็แกนกลางลำตัวแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับผมมาพร้อมกัน หนึ่ง ซ้ายขวานับหนึ่งนะครับสอง ตั้งศอกขึ้นมาสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเค ก็จะรู้สึก ด้านข้างลำตัวเราเลยนะครับผมคราวนี้มาถึงท่าที่ห้า เมื่อกี้เราบิดลำตัวแล้วคราวนี้เราเอี้ยวไปด้านข้างแบบนี้นะครับสลับกันไปสอง อ่ะ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สามสิบอ่ายี่สิบสิไม่ใช่สามสิบยี่สิบสองเราจะทำข้างละสิบห้านะครับยี่สิบสี่ ยืดไปเลย ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบโอเค มาถึงท่าที่หกยกเข่าขึ้นมานะครับผมแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับก็สามสิบครั้งเหมือนกันเนาะเริ่มเลยครับ ซ้ายขวาไปเลยหรือจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ หก แปดเท้าสะเอวไว้ก็ได้ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบโอเค ท่าต่อไปนะครับผมก็เป็นท่า ไฮนีนะครับผมท่าไฮนีก็คือ อ่าไม่ต้องถึงขั้นไฮนีนะแค่แทงเข่าขึ้นมาเนาะ
เอาเอ็มร้อยห้าสิบป่ะ
หก แปด
มึงก็ทำดิ
สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบโอเคหลังจาก high knee แล้วนะครับผมเราก็มาทำท่า side lunge นะครับผมคราวนี้ผมจะทำไปทีละข้างนะครับผมกางขาออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ side lunge ไปเลย ขาด้านนี้ตึงขาด้านนี้ย่อลงมานะครับ สอง สาม สี่ ห้าทิ้งสะโพกไปด้านหลังหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเค ท่าต่อไปก็คือเป็นท่าสควอตเนาะเพื่อที่จะวอร์มในส่วนของต้นขา สิบห้าครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครั้งหนึ่ง สิบห้าโอเค มาถึงท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นยืดตั้งแต่น่องขึ้นมาต้นขาด้านหลังแล้วก็สะโพกแล้วก็ ในส่วนของปีกด้วยแล้วก็แขนด้วยนะครับผมก็คือ วางเท้าไปด้านหน้าแล้ววาดขึ้น แบบนี้นะครับผม วาดขึ้น อ่า ฮึบ สี่ ฮึบ ฮึบ หก ฮึบ ฮึบ แปด วาดขึ้นไป สิบ ฮึบ สิบสอง สิบสี่ ก็มาแค่ไหน แค่นั้นนะครับผมไม่ต้องฝืนจนเกินไปเนาะ ฮึบ สิบแปด ฮึบวาดขึ้นไป ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกอีกสี่ครั้ง ครับ ยี่สิบแปด ครับ และ สามสิบโอเคครับผม ได้เหงื่อเลยเห็นไหม อันนี้ก็ จะทำให้ร่างกายของเราพร้อมที่จะออกกำลังกายต่อจากนี้นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือการวอร์มอัพร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกายจริงนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับท่าวอร์มอัพก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมวอร์มอัพก่อนออกกำลังกายเนาะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ